35 ปี โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ ชุตินธโรอุทิศ สุขใจที่ได้ให้ อิ่มใจที่ได้รับ พระครูสุนทรธรรมวิมล หรือหลวงพ่อทวีศักดิ์ ชุตินธโร ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ ชุตินธโรอุทิศ ก่อตั้งเมื่อปี 2532 ปัจจุบันมีอาคารที่ดำเนินการให้บริการหลักๆอยู่ทั้งสิ้น 7 อาคารได้แก่ อาคารเมตตาธรรม อาคารอำนวยการ อาคารคุณพ่อเลี้ยง อาคารสามัคคีธรรม อาคารตึก 3 ชั้น ให้บริการคลินิกประกันสังคม อาคารอเนกประสงค์ 6 ชั้น และอาคารอุรเวชช์ โรงพยาบาลมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2567 นี้ ได้รับงบประมาณเพื่อปรับปรุงห้องผ่าตัด และพื้นที่เพื่อให้ได้มาตรฐาน สามารถบริการผู้ป่วยได้มากขึ้น โดยมีการปรับห้องเตรียมผู้ป่วยก่อนผ่าตัด เพิ่มห้องผ่าตัดจากเดิมที่มีเพียง 3 ห้องเป็น 4 ห้อง และปรับ 1 ห้องผ่าตัด ให้เป็นห้องที่สามารถปรับแรงดันบวกหรือแรงดันลบ เพื่อควบคุมการแพร่กระจายเชื้อให้อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้ยังได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงพยาบาล และได้มีแผนก่อสร้างอาคารบริบาลผู้ป่วยระยะฟื้นฟู หรือ Intermediate Care จำนวน 20 เตียง ซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างเสร็จภายในระยะเวลา 6 เดือนหลังจากนี้ ซึ่งอาคารดังกล่าวตั้งอยู่บนพื้นที่ตรงข้ามของโรงพยาบาลจำนวน 3 ไร่ โดยได้รับบริจาคที่ดินจากคุณธนิตมาศรีนวล เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับดูแลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูโดยเฉพาะ รองรับสังคมผู้สูงอายุที่กำลังมาถึง และการดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอาคารบริบาลผู้ป่วยระยะฟื้นฟูจะประกอบไปด้วย ห้องตรวจผู้ป่วยนอก ห้องยา ห้องกายภาพบำบัด ห้องผู้ป่วยใน ประกอบด้วย หอผู้ป่วยชายจำนวน 10 เตียง และหอผู้ป่วยหญิงอีก 10 เตียง และในอนาคตอันใกล้นี้ โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์วางแผนสำหรับสร้างอาคารใหม่จำนวนทั้งสิ้น 4 อาคาร เพื่อรองรับผู้ป่วยมากขึ้น สามารถรองรับโรคอุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ แก่ประชาชนในพื้นที่ฝั่งตะวันตก ก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิที่ได้มาตรฐาน และสามารถรองรับเตียงเพิ่มขึ้น 263 เตียง รวมเป็น 425 เตียง และให้บริการประชาชนในพื้นที่ได้อย่างครอบคลุมและเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งโรงพยาบาลมีโครงการความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในการผลิตนักศึกษาแพทย์ในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วย สุขใจที่ได้ให้ อิ่มใจที่ได้รับ Change for the Better